ประเทศไทยของเราเหมือนเครื่องบินลำหนึ่งแต่มันสำคัญที่นักบินเพราะฉะนั้นกัปตันเนี่ยจะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะคุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินน่ะประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคนแต่ถ้าผมแก้ได้ผมแก้ไปหมดแล้วนานแล้ว
อย่างที่บอกอะถ้าต้องการนักบินเก่งๆก็ต้องมีคนเก่า ขึ้นเครื่องบินใช่ป่ะนักบินแบบไม่เคยไปเจอพายุลมฝนเลยมันจะเก่งไหมล่ะ มันก็ขึ้นเครื่องบินเขาไม่ต้องมีกัปตันไม่ต้องมีผู้ช่วยหรอก เอาผู้ช่วยขึ้นบินคนเดียวก็พอแล้ว
วันนี้โลกกำลังเดินไปข้างหน้า วันนี้เหมือนกับเรานั่งเครื่องบินกันอยู่ ใครเคยนั่งเครื่องบินแล้วบ้างยกมือดิ ไม่ต้องมีอะไรเนี่ยไม่ต้องบอกก็ได้ นั่งเครื่องบินนะ วันนี้เครื่องบินของเราในประเทศไทยของเราเหมือนเครื่องบินลำหนึ่งกลางเก่ากลางใหม่คือกำลังจะใหม่ ก็มีส่วนเก่าๆมาผสมผสานกันมานะแต่ปลอดภัยนะเครื่องบิน แต่มันสำคัญที่นักบิน นักบินมีกี่คนสองคนใช่ไหม คนหนึ่งเป็นกัปตันใช่ไหมคนหนึ่งผู้ช่วยนักบินใช่ไหมเพราะได้กัปตันกับผู้ช่วยคนไหนมันต้องเก่งกว่ากัน ฮะ ไอ้ผู้ช่วยเก่งกว่า กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันเนี่ยจะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินน่ะ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคนแต่ถ้าผมแก้ได้ผมแก้ไปหมดแล้วนานแล้ว แต่ทั้งหมดวันนี้ผมต้องมาขอร้องพวกเราว่าต้องแก้กันด้วยความจริงใจต่อกันเข้าใจกันถ้าทุกคนบอกว่าไอ้นั่นก็นี่ไอ้นี่นี่พร้อมกันไปไม่ได้หรอกนะสิ่งที่อยากจะเตือนพวกเราวันนี้คือหาเสียงมันเยอะแยะหมดไงไอ้เสนอว่าจะให้นะลองดูที่เป็นรัฐบาลมันให้ได้ไหม เนาะให้ได้ไหม ไม่ใช่ที่ผมให้ที่ผมทำได้ที่ว่าผมพูดสิ่งที่ผมทำได้ไง ไอ้ที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้เนี่ยแล้วก็จะว่าไงถูกไหมในเมื่อเขาไม่พูดถึงกระเป๋าซ้ายไง เขาพูดถึงกระเป๋าขวาอย่างเดียวไงนะเพราะฉะนั้น นักบินก็ต้องมีประสบการณ์ผมอยู่กับนี้มาหลายหลายปีไปแล้วบางอย่างผมยอมรับว่ายังไม่สำเร็จเข้าใจไหมแม่งสำเร็จไปแล้วแต่หลายคนก็ลืมไปแล้วไงแล้วเด็กรุ่นใหม่เกิดมาก็ไม่ทันการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เขาก็อยากจะเห็นอะไรที่มันใหม่ๆขึ้นมาเช่นตอนนี้อายุ18เลือกตั้งตอนสมัยที่มันลำบากกันก็ลำบากกันเนาะ10 ปีนะ10 กว่าปีเนี่ยเขายังเด็กอยู่เลยณวันนี้เขาเกิดมาเขาโตมาเขาเห็นเพิ่งเขาก็เห็นว่ามันมีมาแล้วถนนหนทางรถไฟไฟฟ้าก็อยากให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่อย่าลืมว่าอาศัยเวลามาเท่าไหร่ล่ะเกือบทศวรรษหนึ่งนะ10 ปีนะเพื่อน ใช่ไหม
ผมก็ดีใจนะทำได้อย่างที่ว่านะแต่ผมรู้เป็นไปไม่ได้ เพราะผมอยู่ตรงนี้มาตั้งนานทำไมผมจะไม่รู้อ่ะผมระวังหลายอย่างจนกระทั่งประเทศกับประคองมาตอนนี้ผ่านในเรื่องของโควิด -19 มาอะไรมาด้วยนะอย่างที่บอกอ่ะถ้าต้องการนักบินเก่งๆก็ต้องบินคนเก่า ขึ้นเครื่องบินใช่ป่ะนักบินแบบไม่เคยไปเจอพายุลมฝนเลยมันจะเก่งไหมล่ะ มันก็ขึ้นเครื่องบินเขาไม่ต้องมีกัปตันไม่ต้องมีผู้ช่วยหรอกเอาผู้ช่วยขึ้นบินคนเดียวก็พอแล้ว ใช่ไหม นะ ขอบคุณทุกรุ่นทุกวัยนะสิ่งสำคัญที่สุดคือดูแลสุขภาพถึงหลังในข้างล่างเนี่ย ถ้าอยู่แบบที่มันเละเทะหมดระบบการเงินล้มเหลวเลยพวกนี้อยู่ไม่ได้หรอกเพราะวันหน้าลำบากยิ่งกว่าเราอีกเข้าใจไหมวันนี้กำลังสร้างฐานของประเทศให้มันมั่นคงขึ้นนะมันต้องอดทนด้วยไปด้วยกันนะผมจะทำมาหลายปีบางทีก็ยังมีปัญหาอยู่เยอะผมปวดเหมือนกันนะหลายอย่างนี่ก็เตรียมไว้แล้วล่ะในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาตินโยบายต่างๆนะ อันนี้